ว่าหาทานยากจริงๆมีชื่อว่าเมนู
ร้านเราเนี่ย
ต้มขาว
แนวอาหารจะเป็นประมาณอาหารไทย
ต้มขาวน่าทานเป็นยังไงอยากรู้จริงๆไปดูพร้อมกันครับ
ฟิวชั่นก็เป็นพวกสเต็ก แล้วก็จะมีซีฟู้ด
อ่าคุณผู้ชมไปที่ร้านดีไนซ์ที่ตั้งอยู่
เข้ามาแซม
ริมแม่น้ำน่านบรรยากาศดีใจกลางเมืองพิษณุโลก
บ้าง คือซีฟู้ดที่ผมบอกเข้ามาแซมบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่า
ร้านแห่งนี้เป็นของคุณธีรโชตินาถมนตรี
แต่ละ การสั่งแต่ละรอบเนี่ยมันคืออาหารทะเลสดพี่
เขาบอกว่าร้านเขาน่ะหลากหลายเมนูฮะมามากมายหลายสัญชาติไทยจีนฝรั่งแต่ที่เนี้ยเน้นๆเลยนะซีฟู้ดจ้า
มันก็จะได้มาไม่เหมือนกันแต่ละครั้งก็เลยจะมีเป็น นี่คือ signature
จ้า
และไอเมนูต้มขาวที่ว่าหน้าตาเป็นไงอากาศ
เออเป็นยังไงอ่ะ
ขอดูหน่อย
อืมโอ้
นี่ ต้มข่าไก่ปะ
น่าทานเหมือนต้มข่าไก่เลย
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าอย่างนี้เมนูต้มขาวเนี่ยเป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน
อ๋อเหรอ
ที่มันขาวๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเน้นเครื่องเทศสมุนไพรจีนเป็นหลัก รสชาติเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนกับต้มข่าไก่นะ
เฮ้ย
นวลนวลเผ็ดร้อนซาบซ่า
โห
มีกลิ่นหอมเครื่องเทศไอ้
เหมือนใส่หม่าล่าเลยอ่ะ
จะกำลังจะบอกเลยว่าไอ้ซาบซ่าเนี่ยมันมาจากเครื่องเทศในลักษณะของหม่าล่า
คุณรู้แล้วรู้แล้วมันจะใส่ไอ้นี่ผักกาดดองกับเอ่อ ถั่วงอก
อ่า เนี่ย
ดิฉันเคยกินแล้ว
มาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแล้วที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือพวกอาหารทะเลต่างๆปลากระพงปลาหมึกกุ้ง
อ๋อเหรอ เออ
แล้วเขาบอกว่าทานเข้าไปเนี่ยมันดีต่อสุขภาพในต้มขาวเนี่ยก็คือบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตปรับธาตุภายในร่างกาย
เฮ้ย อืม
ให้มันสมดุล
อ๋อเหรอ
ค่ะ น่ากิน
ถูกต้องน่ากินน่าทาน
เฮ้ยน่ากินคุณรู้ป่ะดิฉันไปกินที่ตอนที่ไปสิงคโปร์
เนาะ
เป็นไง
เป็นเป็นเขาเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเหมือนน้ำซุปชาบูอ่ะที่มันเป็นน้ำแบบนี้แต่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไง
เออ เออไอไอ ไอชาบูต้มสีขาวๆแบบนั้นป่ะ
เออ
อ๋อเหรอ
ผมว่าน่าจะแบบเดียวกันแต่ถ้าไม่ใช่
แต่แต่แต่ที่สิงคโปร์เป็นแบบนี้เลยเขาจะมีผักกาดดองมีปลาแล้วก็มีถั่วงอกแล้วก็มีเม็ดหม่าล่าแต่เราอ่ะไม่เคยกินเราเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม เออ เออ แล้ว รสชาติที่คุณทานไปรสชาติมันเป็นแบบไหน
อร่อยมากคุณมันจะมันจะกลมกล่อมมันนวลๆแต่มันยังมีความซ่าๆนิดๆอ่ะ
อืม เออ และตอนนี้อยู่พิษโลกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ไปลองสั่งทานกันดูนอกเหนือจากเมนูต้มขาวยังมีเมนูอื่นอย่างเช่น
อะไรคะ
ปูผัดผงกะหรี่ไหม
อุ้ยอุ้ยนี่ปลานี่
ส่วนนี้ปลาปลากระพงทอดน้ำปลา
อุ้ย อ่า
ค่ะ
สเต็กก็มาจ้า
ว้าว
ทานคู่กับสเต็กเขาดี
อืม
ผมจะบอกให้ของกินที่อร่อยอร่อยของเขาเยอะแยะ
อุ้ยน่ากินมาก
แล้วสั่งมาเนี่ยทานไปพร้อมกับเมนูต้มขาวอร่อยแน่นอนแล้วที่สำคัญเขามีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากใครที่อยู่พิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงจะไปพิษณุโลกแวะไปร้านนี้หน่อยไหม
อืม
บอกเลยว่าถ้าไปแล้วนะแล้วบอกหน่อยว่ามาจากรายการตลอดข่าวดูรายการนี้มาก็เลยมาทานที่ร้านนี้คุณจะได้รับส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสด และส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใช้บัตรลุดปืดลุดปืด
อุ้ย
เอาเขาบอกอย่างนี้นะฮะว่าไอ้ส่วนลดพวกนี้นะใช้ได้กับเมนูอาหารเท่านั้นไม่รวมเครื่องดื่มนะจ๊ะโปรนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนหกห้านี้เลย
ค่ะ
ยาวๆไปนะ
สิ้นเดือนเลย
สิ้นเดือนเลยอ่ะแวะไปทานกันนะดีไนซ์จังหวัดพิษณุโลก
จ้า
ค่
ครับ
จริงน่าทานมากเลยอ่ะ
ะ
เบอร์โทรขึ้นให้แล้ว
กลับบ้านแล้วคุณแวะไปกินด้วยนะคุณชนะ
อะไรนะ
กลับบ้านแวะไปกินด้วยนะ
ยังไม่ได้กลับมาที่ช่วงเนี้ย
เฮ้ยสงสารแม่คุณจังเลย
<laughs> แม่ผมมาอยู่กรุงเทพไม่ต้องสงสารแม่ผม
อ๋อโอเคเอา